ใช่ค่ะ
หยิบรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปไปนะคะรูปใหญ่นะคะไปวางทาบกับรูปสามเหลี่ยมรูปสี่เหลี่ยมของคนทางซ้ายนะคะ ใช่ปะ อ่ะแล้วหมุนนิดนึงนะคะหมุนให้รูปสามเหลี่ยมมันวางอยู่ในแนวปกติ ไม่ไม่ไม่หมุนแต่รูปสามเอาวางรูปสามเหลี่ยมวางอย่างนี้ลงบนโต๊ะ
งง
อ่ะ เลื่อนรูปเลื่อนเลื่อนลงไปหน่อย
เรื่องไง
อ่าอ่า วางอย่างนี้ใช่ไหม
เหนื่อยแทนว่ะ
แล้วก็เอารูปสี่เหลี่ยมของเพื่อนน่ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของเพื่อนใช่ไหมคะเคลื่อนที่มาแปะตรงนี้หน่อย มันมันพอดีไหม
โอ้โห แล้วมันพลิกพลิกอย่างยากเลย ฮึบ
หมุนหมุนนิดนึงก็ได้มันจะได้มองในแนวปกติของเรา
ทำไมเราไม่ขยับไอ้หนึ่งแผ่น
ไม่รู้
อันนี้คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้าน
ปวดหัว
ประกอบเออด้านบนบนด้านตรงข้ามมุมฉากใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่หรือไม่
ใช่
อ่า
อาจารย์เหนื่อย
สามารถถ่ายรูปนี้ไว้ก่อนนิดนึงได้อ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่ของรูปตรงนี้พื้นที่รูปนี้ต้องเท่ากับพื้นที่ของรูปนี้กับรูปนี้รวมกันใช่หรือไม่
ใช่
ลองโชว์ให้ครูดูหน่อยซิว่ามันเท่าจริงเปล่าเท่ากับสองอันนี้เปล่า
ฮะ
อ่ะตรงนี้ต้องต้องเป็นไงคะอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร
คืออะไรอ่ะ
จัตุรัสตรงนี้ต้องเป็นอะไรจัตุรัสอ่ะลองใช้สิ อ่ะ
หืม
โชว์ให้เห็นว่าได้สิ
ชูว่า
อ่ะ ใช้เจ็ดชิ้นใช้เกินเจ็ดชิ้นได้ไหมคะ ถ้าเกินเจ็ดชิ้นมันก็ไม่ได้เนาะ
หมายความว่าอะไร พี่ปุ๊
หมายความว่าให้ครูรูปนี้ไปประกอบเป็นสองรูปอ่า
อะไรอ่ะประกอบเป็นสองลูก
เอาจากสีเขียว
เนี่ยเป็นคนฟังแล้วไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เอาจากสีชมพูถูกแล้วชมพูอ่อนอ่ะอันนี้เอาจากนี้เอาจากชมพูอ่อนไปประกอบให้ได้สองอันนี้ อ่า
เอาจากชมพูอ่อน
ต้องเอาจากสีเขียวแต่ว่าจริงๆถ้าเอาสีชมพูต้องเอาอันนี้ออกด้วย เพราะฉะนั้นเอาจากสีเขียวมาก่อนเอาจากสีเขียวมาก่อน ใช่
เอาจาก
เอาใหม่
เอาจาก
ประกอบให้เป็นสามเหลี่ยม
ประกอบ
สี่เหลี่ยมหรืออะไร
เอาออกให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเหรอ
ให้เป็นสี่เหลี่ยมรูปใหม่เหรอ
อ่ะตอนนี้มันมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ให้เอารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี้ยมา ประกอบเป็นสองรูปนี้
สองรูปคืออะไรอ่ะ
ตัวนี้ เอ้าก็รูปจัตุรัสสิ
ให้ให้เปลี่ยนให้มูฟใช่ไหมคะ
ทำไมไวจังอะ
ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหรอสองรูปดิ
ได้ปะ
ได้แค่สองอันดิ
อ่ะถ้าใครได้แล้วเอาชิ้นส่วนเนี้ยเนี่ยสีอย่างเธอก็เอาสีส้มมาประกอบตรงนี้แล้วให้เหลือตรงกลางแบ่งเป็นสามเหลี่ยม
มันให้สองรูปไม่ใช่เหรอ
ยังไม่รู้เลยงง
ไม่เข้าใจอ่ะ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ ก็มีอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมรอบนี้ไววิวพักผ่อนเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะลองเอาสีฟ้านี่ลองเอาสีฟ้ามาประกอบเป็นตรงนี้
อ๋อใช่ทำที่มันเป็นรูปของทฤษฎีอ่ะติ๋มที่มันเป็นอย่างเงี้ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยอะไรสักอย่างอ่ะนึกออกปะ
ทำไม อ่ะ อ่ะลองทำอ่ะ
ที่มันเป็นด้าน A แล้วก็เอาเนี้ยเชี่ยรูปแม่งเป็นไงวะ
นึกออกอยู่ว่ามันจะมีตุยตุยตรงนี้ใช่ไหมบอสโลกสุดเอาหมดเลยเหรอ
นั่นอะ
อ่ะ
จิ๋มงงอ่ะ
อ่ะเอาสีน้ำตาล
ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกรูปหนึ่ง
ตาลอ่ะสีน้ำตาลมาประกอบเป็นหนึ่งชิ้นอ่ะ
ใช่ไหม
มันจะตัดตุลัดยังไงอ่ะ ไม่ใช่แล้วเนี่ยรูปนี้ไม่ใช่แล้ว แต่ว่ามีทั้งหมดแปดชิ้นสิตอนเนี้ย
เอาเกินนี่น่ะ
ทำไม
อุ้ยอุ้ยบอกฮะ
เอาให้ยืม ประกอบ
มาหายใจแรง
มันต้องใช้เจ็ดชิ้น
อ๋อเป็นสองรูปใช่ไหม
เออที่มันเป็นทฤษฎีอ่ะ
อ๋อ ดูตื่นเต้นมาก
เอา
ใช่ไหม
เอา
แบบนี้เหรอแนนแนนวิว
ใช่
แนนวิวใช่แบบนี้ไหมคะ
อ่ะ ไม่มีใครตอบคำถาม
แล้วต้องทำเป็นสามรูปให้ตรงกลางมันรูปนี้ปะ
อืม แล้วก็เอา
ถูกค่ะ
แล้วทำไง
เอาแบบนั้นเหรอ
เออ แล้วก็เอาอันเนี้ยมูฟมานี่หมด
เออเอาเนี่ยต่อให้ได้ชิ้นเนี้ยแล้วมา
อ่ะ อย่างนี้ ใช่ไหมหมุนอันให้มันเนาะปึ๊บ
ต้องเอาสีเขียวตรงกลางออกไปด้วยอีกมันถึงจะได้เป็นเอ
ก็เอานี้มาประกอบ
อ่ะต่อ
ตรงนี้ให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุเอาที่เหลือต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ปึ๊บ นี่ copy เก่ง
ไม่สิ เจ็ดชิ้นนั้นน่ะต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส
มีพลิกสีไหมหรือว่าไม่พลิก
ฮะ
ไม่พลิกเลยใช่ไหมครับ
แล้วเมื่อกี้นี้ถ่ายรูปไว้ปะ
ไม่อยากไม่อยากกลับไปดูเลย
ไม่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 มีพลิกเลย
ไม่ ต้องพลิก
ลืมอ่ะ ได้แล้วนี่ไง
สลับกับวัน ห่างกันไป
เธอทำหล่นหรือเปล่า
เหนื่อยว่ะ
มันมีเจ็ดชิ้นนะตอนนี้
ลืมถ่ายรูปเมื่อกี้
มันเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบทความรักโดยใช้แทนแกรม
ก็คือมันเป็นไงนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หรอ
ไอ้เจ็ดชิ้นที่เราตัดเมื่อกี้แล้วก็เป็นรูปร่างต่างๆนะคะเราเรียกว่าแทนแกรมนะคะ เคยได้ยินถูกไหมแทนแกรม
แล้วมันก็ไม่ค่อยจะเป็นหรอกสี่เหลี่ยม บอกว่าอย่าหายใจแรง
ไม่ ทั้งหลายทาง